เนี่ยมันเป็นกระบอกสำหรับใส่น้ำ เราจะใช้ normal saline ทั่วไปที่เรารู้จักมันจะมีสองอย่าง อันนี้ normal saline solution มันสำหรับทำแผล มันจะใช้ไม่ได้ มันคือน้ำเกลือ แต่อันนี้คือ normal saline irrigate มันคือน้ำกลั่น มันจะมีระบุเลยนะเขียนตรงนี้ แล้วเราจะเอาตัวนี้มาใช้กับตัวนี้ไม่ได้ อันนี้คือทำแผล อันนี้มันเป็น normal saline solution อันนี้ normal saline irrigate มันใช้กับตัวนี้ไม่ได้ แล้วทุกอย่างใช้เวลาจะอยากใช้อะในกล่องนี้ได้หมดเลยนะ ทุกอย่างพร้อมอยู่ในนี้ อันนี้เราเคยใช้เราจะเปิด ไอตัวนี้ถ้าเราจะใส่น้ำมากเท่าไหร่ เพราะว่าเครื่องตัวนี้ข้อจำกัดของมันคือห้ามใช้เกิน 24 ชั่วโมง เราจะใส่น้ำเพราะว่าพี่แจ๊กกี้คุยกับคุณมาร์ตินว่าเครื่องนี้เราจะใช้กับคนไข้ที่ไม่เกิน 2 ชั่วโมง เราจะใส่กับคนไข้ไม่เกิน 2 ชั่วโมง น้ำที่ใส่เราก็ต้องใส่ประมาณสัก ให้มันพอแค่ 2 ชั่วโมงพอ ไม่ต้องใส่เยอะใส่อะไร
เราจะรู้ได้ไงคะว่า2 ชั่วโมงต้องใช้เท่าไหร่
2 ชั่วโมงใช้เท่าไหร่พี่
เมื่อกี้พี่บอ
ปริมาณน้ำ
ปริมาณน้ำ
กว่าให้ใส่น้ำไอเนี้ยให้พอกับ2
อ๋อ
ชั่วโมง
ใช่เนี่ยพี่กี้กำลังจะบอกนะ
คือเท่าไหร่
ใช้ประมาณครึ่งหนึ่ง ใช้ประมาณครึ่งหนึ่ง แต่เนี่ยพี่แจ๊กกี้จะเตรียมไว้อย่างนี้ครึ่งหนึ่ง เอาอย่างเงี้ย ครึ่งหนึ่งแล้วก็ปิด อันนี้มันจะมีหัวเกลียวของมันอยู่ตรงนี้นะ
มันจะแห้งไปแค่ว่าจะได้นะ จริง
ไม่นี่
ๆเนี่ย
ไม่ก็เติมเอาถ้าสมมติว่า
ถ้าแห้งแบบ
ถ้าเราใช้
น้ำเขาปอดไข้
ไม่ใช่กล้องถ้าสมมติว่าน้ำมันแห้งลง
ต้นแห้ง ครับ
ก็เติมได้ไง ถ้าสมมติว่าเราใช้ไปใช้ไปน้ำแห้งใช่ไหม
สมมุติว่าไอ้2 ชั่วโมงน้ำตรงนี้มันไม่พอก็คือเติมใช่ไหมคะ
เติมเปิดเติมแล้วก็เปิดอย่างนี้เลย
อืม
แล้วก็เติมเข้าไปเลย เพราะว่าไอเนี้ยมันใส่แค่มันเป็นกระบอกเล็กอะเนาะ ถ้ามันแห้งไปเราก็เปิดเติมเลย ปิดเครื่องแล้วก็เปิดเติม แต่เวลาเอาน้ำออกก็ปิดเครื่องก่อนนะ
โอ้โห ยกหนัก
อ้าวอันนี้พร้อมไอตัวเนี้ยมันใช้สำหรับออกซิเจน ไอตัวเนี้ยสำหรับพ่นยา ออกซิเจนของเราที่พี่ติ๊กกี้เตรียมไว้
อืม
อันนี้ออกซิเจนคนไข้ถ้าเราแบ่งง่ายๆจำง่ายๆคือมี3ระดับ1เป็นน้อย2เป็นกลาง3เป็นมากเอาที่ง่ายๆเข้าใจนะอันนี้คือออกซิเจน cannula ใช้สำหรับหนึ่ง มันจะมีรูสองข้างตรงนี้เนาะ แต่ว่ามันจะมีที่มันโผล่ออกมานิดนึง ให้เอาไว้ข้างล่าง อย่างเงี้ย ใส่ อันนี้คือระดับหนึ่ง cannula ทั่วไป ถ้าเราเปิดใช้ cannula เราจะเปิดตัวนี้ไม่เกิน3แต่ส่วนมากคนไข้ของเราจะเป็นแบบคนแก่เนาะคนแก่แล้วก็ สภาพร่างกายเขาก็ตามนั้นถ้าเราจะใช้ที่คุยคุณมาตินละ จะใช้แค่ cannula แต่ว่าถ้าเราอะไรใช้มากกว่านี้ก็ report คุณมาตินก่อนแล้วเราค่อยว่ากันอีกที อีกอันนี้สำหรับคนไข้ระดับหนึ่ง อันนี้คือแมส
โอเค
นี่สำหรับคนไข้ระดับ2แมสจริงๆมันมีแมส อันนี้คือแมสธรรมดา นะ อันนี้คือคนไข้ระดับ2แต่อยากให้รู้แต่ว่าเราจะไม่ยังไม่ใช้กับคนไข้เราจะใช้แค่ cannula อันดับหนึ่งอย่างเดียว แต่ให้รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง
แต่ว่า แต่ว่าคิดว่าจะได้หมด
อันดับ3 mask with bag อันนี้แมสถ้ามีถุงด้วย เวลาดึงออกมาหัวท้ายมันจะเหมือนกันเอาตัวไหนใส่ก็ได้ เดี๋ยววิธีจะให้ดูว่าเวลาใส่ mask with bag กับเครื่องมันจะเป็นยังไง มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้คือ bag มันถ้าเดี๋ยวถ้าเราเอาออกซิเจนใส่มันจะพอง อันนี้3เนาะ อันที่4พ่นยาเครื่องนี้มันสามารถพ่นยาได้ถ้าใครคนไข้ใครอยากพ่นยาอยากอะไรก็มาเอาได้มาเอาแล้วก็สามารถไปใช้ได้เลย เซตพ่นยา อันนี้คือเซตพ่นยา
ที่เอวใจอะ
然后
สามารถมาเอาไปใช้ได้นะถ้าพ่นยา พ่นยากระป๋องนี่ก็หัวท้ายเหมือนกันใส่ตัวไหนก็ได้ เซตพ่นยาในกล่องนี่มันจะมีพี่ที่เตรียมอุปกรณ์มาให้ได้เลยนะสามารถใช้ได้เลยก็อันนี้ได้เลยเนาะ ต่อไปพี่ติ๊กกี้จะเทสให้ดูว่าการใช้ออกซิเจน เอาที่มันง่ายๆเนาะที่มันเห็นชัดๆ mask with bag ต่อเข้าเครื่องเลยนะ ถ้ามันมีข้อจำกัดว่า ไอตัวนี้มันใช้สำหรับออกซิเจนแต่ไอสองตัวเนี่ยสำหรับพ่นยา
อืม
ถ้าเราเปิดเครื่องเราจะเปิดพร้อมกันไม่ได้เราต้องปิดตัวพ่นยาก่อนนะ มันจะมี ปิดพ่นยาแล้วก็เปิดออกซิเจน ไอสเกลเนี่ยมันจะมี1 ถึง 5แต่ mask with bag ปกติ ที่โรงพยาบาลจะมี1 ถึง 10นะแต่ของเรามีแค่5เราก็เปิด5 5เราเอามือปิดตรงนี้แต่รุ่นใหม่เราไม่ต้องปิดละ มันจะพองแล้วออกซิเจนจะคาอยู่นี่
เมื่อกี้ว่าเปิดสามคืออะไร
เขาสลับเอาไว้คนไข้ระดับ 3
สามสำหรับทำโทษกันสำเร็จรูปไง
อ๋อ
อันนี้ที่เราเห็นชัดๆเนาะอันนี้คือ mask with bag อันนี้คือที่เราเห็นชัดว่าออกซิเจนมันจะเข้าตรงนี้เราก็เปิด5แต่ว่า
แต่ไอตัวสายนี่เปิดสามใช่ไหม
ใช่ 2 ถึง 3
2 ถึง 3
ใช่ มันเราจะเห็นว่าเราเปิด1.5เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าลูกอะไรอะ
ลูกเหล็กไอเนี่ยนะ
ลูกเหล็กลอยๆอยู่ในเนี้ยมันจะโชว์อะ
อืมอืม
ก่อนใช้เราปิดทุกครั้ง แต่ว่าของเราคือใช้แมสเนาะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราคนไข้เราเป็นมากเป็นน้อยขนาดไหนเราจะใช้ cannula 2-3 ลิตรหรือว่าเราอยากใช้แมสหรือว่าเราอยากใช้ mask with bag ตัวนี้มันคือตัวสำหรับเครื่อง
วัดออกซิเจน
วัดออกซิเจนกับวัดชีพจร ลองเสียบนิ้วแล้วส่งต่อเลยแล้วก็ถ้า มันน้อยกว่า90มันจะมีตัวโชว์ชีพจรกับออกซิเจนในร่างกายถ้ามันน้อยกว่า90ก็สามารถใส่ได้เลยอย่างเงี้ย ก็เป็นใช้ cannula ถ้า เราเช็คเราเสียบตัวนี้ด้วยถ้ามันออกซิเจนมันน้อยกว่า90มันมี 80 82 83ให้โทรบอกคุณมาตินก่อน
กดข้างบนนะ ขึ้น นี่คือกระจกนี่นะวาง
แล้วคุณมาตินจะบอกอีกทีว่า
ต้องวางให้มันนิ่ง
เราจะใช้ตัวไหนเป็นแมสหรือว่าเป็น mask with bag
ๆ88
อันดับแรกคือให้ใช้ตัวนี้ก่อนอย่างเดียวถ้าคนไข้ต้องการใช้อะไรนะ
9 89
คุณกิติก็
ค่ะ
อธิบาย ยกตัวอย่างของอิซาเบลล่าหน่อย ที่เราเคยเจอวันนั้น
อ๋อ
แล้วก็ทุกคนเข้าใจด้วย ในสถานการณ์อะไรเรา ใช้อันนี้นะ
ค่ะ ที่เราใช้กับอิซาเบลล่าวันนั้นอิซาเบลล่าปัญหาคือวันนั้นคอแดงเป็นทอนซิลอักเสบเนาะแล้วก็เป็นเสมหะด้วยเสมหะเยอะมากเขาว่าออกไม่ได้ แล้วก็เลยต้องเอามาที่นี่ หลายๆอย่างด้วยเหตุผลที่ว่า ทุกอย่างที่นี่พร้อมและ พอที่จะเอา อิซาเบลล่ามาได้ โดยการประเมินจากคุณมาตินกับพี่แจ๊กกี้ก่อน คือถ้าคนไข้ไม่สบายอยู่ที่บ้านเสมหะเยอะ จะมาที่นี่ได้หรือไม่มาได้ คุณมาตินกับพี่แจ๊กกี้ดูประเมินก่อนว่าเราจะรอมาก่อนไหมหรือว่าเราจะยกเครื่องไปที่โน่น คือถ้ามีปัญหาเหมือนอิซาเบลล่าอย่างเงี้ย บางคนก็อาจจะมุมมองว่าเฮ้ยเอาไปที่นู่นสะดวกกว่าไหมยกไปง่ายยกไปหาคนไข้ แต่บางทีหลายๆอย่าง